สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มามาพี่น้องกินข้าว
แกงเห็ดพอ
มื้อนี้แกงเห็ดเผาะเราสุดท้ายค่ะเพิ่งได้แย่งกันนะ
โอ้เขาบ่กิน
เราสุดท้ายแล้ว ลูกชายว่าจงมาให้แม่กิน เนื้อเพิ่นน่ะเพิ่นว่าแซ่บ
ไป
ไอ้น่ะมากอยู่กิน
ไปจะโทษ
ฮะ
ไปจะโทษ
ปลามันนั่นบ่
อืม
บ่อืม
มีปลาทะเล
ดังไฟห้ามแบบว่าสุกใส่กี่เท่าแล้วก็มาทุบอันนี้มันจังนม แกงเห็ดเผาะเบิดแล้ว ดอกสุดท้ายเลยพี่น้อง
โลหนึ่ง
รอถามมาอีกรอบหนึ่ง
ไอเดือนเนาะ
สิ้นเดือน
โอ้นี่มันคักเลย
คือพอ
ปรากฏ บ่ได้ปลาเลย
เอาเลย
อืมหมอผมว่าเออ
ได้
กินบ่ใช้ทางแซ่บเนาะ ใส่ผักติ๋วสมไม่ช่วยเนาะ
ขึ้นมา
กินมา บ่ได้ ก็จับแกงนี้ก็ได้
โอ้
เนาะ
ข่าวนี่มาตอนใดวะ
มาจะมาคือแจงมาหนึ่งบ่ปิดฝาหรอก
บีด
เนื้อบ่
เหนียว
หนังหลาย
บวงมันเหนียวแข็ง บวงมัน อืม
ถ้าปิดเดี๋ยวไปส่งเปิดไฟแห้งเนาะ ดอกแข็งคูดอก
กดตัก
จะหันบ่น่ะ ช่วยไว้ผลไปจัง จะเข้ามาส่งของเบอร์ส่งเนาะ
ก็ไปเลยเหรอ
อืม
เออมัน เอามา
กินยัง
มาก็ยังเห็นเปิดประตู
เวลากินนั่งก็กินไปแน่หรือครับเดี๋ยวเนาะ
อืม
ปากก็มีแมลงยังกินมา ก็คือขอปลากระทงมาสอนคน จีเป็นเส้นๆหรอก
มันเป็นเส้นเด้
มันจะเป็นเส้นๆมันก็ไม่เป็นกระดูก
อืม
มันก็ทุบๆอ่ะมันก็คือนวด
กินกระดูกแก้มเจือนหลาย
อ่ะ
อืม
แบบเนาะ
อืม
ครับ
แค่เจือ เริ่มจางกระดูก
ปลาทะเลแล้วค่ะ
อืม สางเอ็นสางยังนี่
มัน
อืมว่าสางกระดูกโง่
สุดยอดแน่เดียวแล้ว
อืม
พอขั้วเขายังถูกกว่าเนาะ โอ้มันจะตัวไอ้ เลื่อยก็พา
ไปหาหลักสุก จบเนาะมาสุบๆแล้วเข้ากับป่น
แต่ว่าเขาบ่ฝากมาให้
ฟังว่าอุบลไหนได้หนึ่งมันหายมาหลายเลยเนาะ
อืม
หามาเป็นจังซี่ หลายกว่าในห้างมันนี่จ้ะ มันน่ากินเนาะเดี๋ยวสิใบข้าวมันจะหายใจพอยังปอกเลย แต่ก่อนเขากินมั้ยล่ะ เขาอยู่ตัดแล้วก็มาต้ม เขาก็ไปตำป่นนะกินขนมผัก
ผมจะเขา
ผมมัน
เป็นป้า
นี่ปลาหมึกสดหน่อยหนึ่งสดให้ละ ไม่ตัว นี่น้อยจะหาชุดจะหาให้ต้นเรือนเดียวเนาะ
ลิ้นเสียไปเลย
กินยา
เขาเจ็บปาก
กินยา กินยาหลาย
บางเนาะเขาจะมองเดียว
มากินหลาย
กินยามใดก็แซ่บคือเก่า
ขณะเขากินวิตามินนะ
เฮ็ดพอ
มันกินตัวเลย แล้วสุดท้ายแล้วสิ้นเดือนเพิ่นเด้อจะพอกัน
อดเอา
กินเรื่องนี้บ่
อืม
เรื่องหน้าก็แม่น
อืม
กินน้ำได้แบบติ๋วนั่นพะไง
อืม
มันสบายดีเลยน่ะ
อืม
เขารอไปได้แห้งเดี๋ยวบายดี
พะไงระบายบ่กินน่ะ
ป้าใครส่ง
ฮะ
ดูยังไง น้อยก็เอาดอก
เอาบุญยองจะกินบ่มัน
อืม
และสุดท้าย
คือว่าจะได้ค่ะว่ะ นี่คือหั่นหมูไว้เลยมื้ออื่นเฮ็ดหมูแดดเดียวเนาะ
มันสีนัวๆ
กินแบบคล้ายๆปลาหมึกเลยเนาะ น้ำมันโดน
แซ่บ อ่ะคือเบิ่งให้ลูก
เอานะ
ปลาทะเล อืม ปลาแห้ง
เออ
เฮ็ดแบบบ่ได้ใส่อิหยังเพราะว่าเพิ่นตากอยู่ในเรือ
คล้ายๆปลาไหลเนาะ
อืมใส่ผง ไตเรื่อง เรื่องสีทอง
จะมีร้านเป็นใจอยู่ก็เลยจะกินอาหารทะเล
ซื้ออ่านบ่
หืม
โอเค
คือเพิ่นเอง
อืม
อืม
เอาหนักบ่
อืม เอาทา
อืม กินไปน้ำกัน เพราะว่าดีนะแบบนี้จำทำหนึ่งกับเพชรให้
คอยให้บ่
ไม่ได้ใช้ชื่อรถเลย
ดีมันสาดบ่นัว
บ่
แกงกับบริษัทชื่อรถด้วยพี่น้อง
บ่
อืมชื่อรถมันไม่ แซ่บบ่หาง บริษัท
มันบ่ใส่ก็แซ่บ
เพราะ ใช้รสดี มันไม่รสดี
โอ้ยมันบ่ทันตายมันดิ่นไปไหน
อืม
จะไปซื้อทานยังบ่มีละ
รอผมว่าเดี๋ยวเอาทุกเราคนนี้งูคนนี้ตื่น
อืม
งู
อืม
เด็กงูยัง
งูเขียว
มันก็ตื่นเขาก็ตื่นมาเขากระโดดลงมากระโดดหนี
นี่ใช่
มันยังไงกับเพิ่น
ว่า
มันจะนก
เออจะมากินไข่เขาเนี่ย
งานงานตกลง
นอนมึงนี่ดี
จนจะจ้อโดดเกือบเหยียบมัน ก็กระโดดออกมากระโดดหนี้ก็ไปไหนเลยบอลโดกา
เขียวได้ๆนี่แบบมันก็แปลก
เขียวพระอินทร์
แลนแอลอ่อนมาอีพ่อพ่อพ่องู บอกมางูเห่าว่าไหลใหม่ไปแลนแบบ ตัวก็เขียวแต่โอ้ยงูเขียวเคยเขามาอยู่แถวนี้
เอาไปใหม่โป๊กไว้เดี๋ยว
อืม เสื่องกันหน่อยพี่น้อง
อืม
มันยังอยู่
หืม ยังน้อยหนึ่งบ่
มึงนับเบิ่งก่อน
ยังน้อยหนึ่งโสดอีกแล้วครับ
ตั้งเอาหมอหมอ
อืม
เอาอยู่บ่
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะจ๊ะ